โดยผลของคำพิพากษาในวันนี้ คณะผู้พิพากษามีทั้งหมดห้าท่าน รวมทั้งท่านอธิบดี ปรากฏว่าเสียงข้างมากนะครับเสียงข้างมาก เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับเสียงข้างมากบอกว่า รัฐบาลมีสิทธิ์ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในฐานะที่ว่าเป็นฝ่ายบริหาร แต่ ผลของการประกาศดังกล่าวไม่ว่าประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ที่มีความร้ายแรงลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือประกาศข้อกำหนดตามมาตรา เก้า มาตรา สิบเอ็ด ที่ออกมาทั้งหมดนี้ ไม่สามารถใช้กับผู้ชุมนุมทุกคน ที่ชุมนุมอยู่ในขณะนี้ได้ เนื่องจากว่า ศาลเห็นว่า เป็นการต่อสู้เพื่อเรียกร้องรัฐบาลที่ มีปัญหาด้านการคอร์รัปชัน มีปัญหาด้านการคดโกงมีปัญหาความไม่ชอบธรรม ซึ่งเหตุผลมีมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแก้ไขที่มาของสวการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ รวมถึงการออกร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่เรียกว่าฉบับฉุดซอย นะครับรวมถึงการ กู้เงินจำนำข้าวและที่ปปชชี้มูล ดังนั้นเมื่อ คำวินิจฉัยของศาลโดยเสียงข้างมากบอกว่า ไม่สามารถใช้บังคับกับผู้ชุมนุมได้ทั้งหมดนั่นหมายถึงว่า รัฐบาลไม่สามารถนำประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ดี ประกาศและข้อกำหนดต่างๆที่ออกตามความในมาตรา เก้า มาตรา สิบเอ็ด แห่งพระราชกำหนดบริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน สองห้าสี่แปด ก็ดี ไม่สามารถจะนำมาใช้กับผู้ชุมนุมได้รวมถึงการห้ามสลายการชุมนุม นะครับเพราะการชุมนุมของผู้ชุมนุมและมวลมหาประชาชนนี้ได้รับการรองรับจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ นี่คือสาระสำคัญหลักเนื่องจากคำพิพากษามีจำนวนมาก รายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนอกจากนี้มีผู้พิพากษาสองท่าน ท่านให้ความเห็นแย้ง ท่านบอกว่าเมื่อประกาศมานี่ เห็นว่าเป็นการไม่ชอบมีเจตนามุ่งหมายใช้กับกลุ่มผู้ชุมนุม ที่ชุมนุมโดยสงบเท่านั้นจึงมีความเห็นแย้งว่าควรที่จะ เพิกถอนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ที่มีความร้ายแรงฉบับลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของจำเลยที่หนึ่งคือนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์และประกาศหรือข้อกำหนดต่างๆที่ออกตามมานะครับนี่คือสาระสำคัญแต่ในผลของคำพิพากษาเราต้องยึดนะครับว่าเสียงข้างมากบอกว่าเสมือนหนึ่งว่าไม่ประกาศแต่เป็นหมันครับเป็นหมันไม่สามารถดำเนินการใดๆกับผู้ชุมนุมได้